เฮ้ยบัตรคู่หูตัวป่วนแจกฟรี โอเคครับเดี๋ยวนี้เราจะมาเล่นโหมดคู่หูตัวป่วนกันนะครับนอนๆก็บอกเลยว่า อ่าแบบนี้มันไม่เหมือนแบบอื่นนะเพราะว่าแบบเนี้ยเราจะเล่นเป็นสัตว์เลี้ยงนั่นเองครับผมนะแล้วก็ทำภารกิจให้เสร็จ แล้วก็ตามหาว่าใครคืออะไรอะเขาเรียกว่าอะไรอะอ่าอารมณ์แบบไอตัวร้ายอะฆาตกรอะไรเงี้ยเหมือนแบบ Impostor อะเคยเล่นเปล่าเกมนั้นน่ะเออนั่นแหละแต่ว่าอันนี้เป็นเกมของ FreeFire ครับผมนะก็โหมดเป็นโหมดเกม PetRumble Rumble นะผมนะเขาบอกเลยว่าเราสามารถปรับนู่นปรับนี่ปรับนั่นได้โอเคไหมก็เดี๋ยวไม่เข้าใจไปดูในเกมดีกว่าว่าเล่นยังไงโอเคครับไปดูกันเลย โอเคครับทีนี้เราจะมาเล่นโหมดอะไรก็ไม่รู้ห้องทดลอง มาโอเคลุยเลยแล้วกัน เออแต่ว่า เฮ้ย
เสียงเหี้ยมาก
เอ้ยทำไมพูดจาทำไมพูดจาไม่พอเลยอ่ะเดี๋ยวก็ตีเลย
โอ้โหตัว
ไอ้ผมเป็นตัวอะไรเนี่ย
เราเราเราเป็นลิงกอริลลา เป็นลิงสอยรามเอ้ย ไอโยไอโยเปิดไมค์ได้ด้วยเจ๋งอ่ะ ว้าวเฮ้ย เฮ้ย อ๋อเนี่ยก็อุ้ยมีให้ทำภารกิจด้วยฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ทำอะไรกันน่ะเฮ้ยอย่ามาอย่ามาใกล้จีโน่ ไป โอ้เมื่อกี้คือมันสามารถเปิดไมค์คุยกันได้ตอน รอก่อนจะเริ่มเกมถ้ารายงานอาจจะแบบอันนี้ได้ใช่ไหมเอาดิ อ่าใครใครใครเปิดเพลงฮัลโหลปิดเพลงก่อนฮัลโหล ฮัลโหลอย่าเปิดเพลง ฮัลโหล
ใครคะเรียกตัวครับเนี่ย
ฮัลโหล ฮัลโหลครับ
เฮ้ยใครอ่ะใครอะเสียงน่ารักรักจังเลยอ่ะเป็นได้เลยคนที่เสียงน่ารักอ่ะ
ฮัลโหล พี่จิโน่โหดร้ายอะไม่ได้เป็นซะหน่อย
เอ้าใช่เหรอกิจิโน่ลองกดเล่นเฉยๆอย่าเพิ่งที่โหวตโหวตแล้วเหรอใจเย็น
โหวตใครอะข้ามไหมครับ
ๆขอข้าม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 เร็วจิโน่กดผิดจิโน่อยากรู้ว่ามันเปิดไมค์ตอนไหนได้ไงก็มีแค่ตอนที่เนี่ยมั้งเรียกประชุม
ผมตกใจ
เฮ้ย
เอ๊ะเจอกันเดี๋ยวเราไปทำภารกิจก่อนนะเราจะมาโหวตหนูทำไมเรา
หมดเลยนะ
พี่จิโน่เป็นไง
อ๋อจีโน่ไม่ได้เป็นจีโน่เป็นคนน่ารัก เฮ้ยรอดตายแล้วเราเดี๋ยวโหยพวกนี้ไอ้พวกบ้า เฮ้ยมันกระโดดได้ด้วยเหรอเฮ้ยมันกระโดดได้ด้วยดูดิ ดึงดึงดึงคือเราต้องแล้วเจ้าแมวนี่มายุ่งอะไรกับเราเนี่ย ไอ้เจ้าแมว ยุ่งอะไรอ่ะมาทำภารกิจดิ หมอนนี้บอกเลยว่าก็เล่นไม่ยากนะทุกคนเห็นไหม ก็ถ้าสมมติว่าเราเป็นเขาเรียกว่า เป็นตัวดีนะเราก็ต้องทำภารกิจอ้าวเดี๋ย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 ว ใครมายุ่งอะไรกับเรา นี่คืออะไรอ่ะ อ่ะใส่เข้าไป ยิงงงๆอยู่ด้วย โอเคภารกิจก็ง่ายเกินเอ้า เอ้า อะไรอ่ะ มันต้องไปตรงไหนเนี่ย เสียงอะไรอ่ะ อ้าวเฮ้ย อ้าว อ๋อมีคนเขาบอกว่ามีคนไปนี่แน่เลยเอ้ยใครปิดไฟเอ้ยปิดจุดแก๊สอะไรกันเนี่ยอันนี้อะไรอ่ะ เอ้ย อ๋อ เดี๋ยวแล้วเหมือนเหมือนเกม มังมังเลยนะแต่ว่าเท่กว่าเยอะเลย อ๋อแล้วถ้าถ้าเวลาหมดนี่คืออะไรอ่ะ mission แล้วมันไปทางไหนไปแก้ทางไหนเนี่ย โจเอว อันนี้อะไรอ่ะ เอาไปชมน้ำยา โอ้โห เฮ้ยถ้าเราทำภารกิจครบแล้วก็จะชนะ เออ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเอามีคนตายด้วยเหรอ
ฮัลโหล เดิน เพนกวินนอนตายอยู่ตรงฝั่งทางโน้นอ่ะ
อะไร นี่เหรอ
เดิน
รู้ได้ไงอ่ะ
เอ้าก็เดินผ่านมาก็เลยกดเลย
ไม่ไม่ใช่ฆ่าเขาแล้วก็มาแบบมาประกาศเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่กับอยู่กับพี่หมาป่ากับพี่แพนด้าวิ่งตามไปทำเคียวอยู่ฝั่งโน้น
เดี๋ยว
พอเดินกลับมาก็เห็น
ใช่เหรอโกหกหรือเปล่าทำไมไม่เห็นมีใครพูดอะไรเลยอ่ะ
อืม ไม่รู้อ่ะไม่มีใครเปิดมาช่วยเราเลยอ่ะ
อ้าว ชิบะ
ผมเห็นนะผม
ชิบะใช่ไหม
โค้เลย
ชิบะทำก็บอกมาเถอะนะ
ไม่ได้ทำซะหน่อยเดินตามพี่ หมากับพี่หมี
ใช่เหรอ
ใช่เดินทำตามภารกิจอยู่
อย่าให้รู้
เดินไปกับพ่อ
อย่าอย่าให้รู้นะเราให้อภัยก่อนแล้วกัน
อ่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วแล้วอีกอีกหนึ่งคนสองสามสี่พูดไม่ได้เหรอโอ้เสียใจนะมีพิรุธนะเนี่ย
พี่รู้จัดเลยครับ
ใช่ไหมใช่ไหมจะต้องเอาเขาออกเนาะ
ไม่เปิดไมค์เราไม่รู้เห็นเปล่า
ใช่ทำไมไม่เปิดไมค์เลยก็ตีตูดเลยนะ เอาแล้วไง เอาแล้วไง มันกระโดดได้ด้วยนะดูดีดึง ไอ้มันกระโดดทำไมอ่ะกระโดดอยู่เก้าอี้ดูดิ กระโดดอยู่เก้าอี้ด้วย การโดนโจมตีอะเปล่าโจมตี ไอ้เจ้าแมวนี่มันมาทำอะไรเนี่ย คือจะด้วยจะด้วย อย่ามายุ่งกับเราเวลาใครไปกดอะไรอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย มันมีพลังงานบางอย่างทำไมจิโน่ไม่เป็นฆาตกรบ้างเนาะอยากเป็นฆาตกรจะได้ไปฆ่าคนสนุกเลย เดี๋ยวก่อนทำภารกิจก่อนอะไรของเขาเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ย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  มาทำแม่งทำแม่ง แม่งอ้าว อ้าว
อ้าว
มีคนตายอีกแล้วเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมมีคนตายบ่อยจังเลยอ่ะ
พี่
นอนว่านะมังกรน่าจะเป็นแน่ๆเลยอ่ะแบบไม่เปิดไมค์อ่ะ นี่พี่รู้
ผมเห็นแพนด้าครับแต่แก้วผมเห็นแพนด้าอยู่ข้างกับโลโบครับ
จริงเหรอ
เพนกวินเหรอ
ผมรีบ ผมรีบเดินกลับมากดเลย
จริงเหรอโกหกอะเปล่า
อ่ะก็ผมเห็นแล้วผมก็เดินกลับมากดปุ่มเลยอ่ะ
อืม
ผมเห็นแพนด้ายืนเกาตูดอยู่ข้างศพเลย
เหรอแล้วน้องแมวน้องแมว อยู่บน รถเพลงดังอ๋อก็ยังตึมตึมแต่บัมบัมบัมอยู่ใช่ไหม
แล้วกดโหวตไงวะเนี่ย
เป็นเพนด้าเป็นใช่ไหม
ไม่รู้ครับผมเห็นแพนด้าอยู่ข้างๆเลยผมไม่รู้ว่าใครข้าง
เนี่ย แน่ใจเหรอ
ไม่น่าใจครับกดไว้เฉยๆ ผมเห็นว่าเท่าเตา
แมว แมวน้องแมวเป็นหรือเปล่าน้องแมวแล้วก็สงสัยสุดแล้วนะเนี่ย
อ้าวโอ้คุณใส่ร้ายป้ายสีผมว่า
เอาไปเจ้าทาเสียงานด้วยแล้วก็ตีเลยอะ
ทำตามคุณเนี่ยครับ
ใช่เหรอ
แต่ถ้าผม ผมไม่รู้อ่ะผมกดข้ามแต่ผมไม่อยากใส่ร้ายคนอื่นไปเรื่อย
โอเคโอเคข้ามก็ข้ามเนาะ
อืม อ่าน
เอ้ยใครที่เห็นฆาตกรเอาโอ้ ระวังนะโดนฆ่าไปรู้ตัว
เบอร์ห้าเปล่าโบทพี่จีโน่อะ
เดี๋ยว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 เออเบอร์ห้ากดอะไรเราเนี่ย โอ้กดจากจีโน่จีโน่ได้เป็นตัวร้ายจีโน่เป็นคนดีเห็นไหมจีโน่เป็นเด็กน้อยนั่นนะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจิบบาว่าทำอะไรจิบบา บาเจ้าแมวน้อยนี่มันน่าสงสัยเจ้าแมวน้อยเจ้าแมวน้อยอย่ามาโยกกับจีโน่ เพราะมันหันยากจังเลยโยมแม่โยมพ่อ ว่าวิ่งยังไงอะเนี่ย แต่ต้องทำปุ่มกระโดดไว้ก่อนแล้วเพราะว่า รู้สึกว่ามันจะ เออคือ ปุ่มเอาไว้ตรงนี้เดียวมะ เดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อน เพราะมันกระโดดไม่ได้อ่ะน้องจินโน่ตายนี่มันวิ่งได้ด้วย วิ่งความเร็วเท่ากันหรือเปล่าวะ เฮ้ยดูดิ วิ่งเร็วมากเลย มันน่าสงสัยจังเลยอ่ะ แล้วเราต้องมาทำภารกิจให้ครบใช่ไหมเนี่ยเออได้ได้ชนะ ดึงอะดึงอะดึง ให้เราต้องทำภารกิจให้ครบ เฮ้ยหมอกมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกนี้มันยังไงเนี่ย น่ากลัว เย้ชนะแล้ว สรุปฆาตกร ฆาตกรไม่ ฆาตกรฮัลโหล อ้าวเห็นไหมน้องแมวเป็นน้องแมวโกหกหน
แมวู ฆ่า
ฆ่าหนู โอ้ยหนูยังไม่ได้ฆ่าใครเลย
แมว
โอ้ไม่เอาดีถ้าไม่เปิดไมค์มันก็ไม่สนุกดี
โดนน้องกับน้องแมวตาม หนูยังไม่ได้ฆ่าใครเลยหนูตามพี่จีโน่แล้วพี่จีโน่ไปไหนล่ะ
เบอร์
อ้าวก็พี่เจโน่ไปทำภารกิจไงพี่เจโน่ดองภารกิจไว้ไง
พี่จีโน่ไม่ยอมอยู่คนเดียวให้หนูฆ่าน่ะ
อ้าวก็ก็ก็หนูกลัวไงเข้าใจไหม
แต่คนมันเยอะไงสามสี่คนหนูฆ่าหนูก็โดน
ใช่เหรอ ใช่หรือเปล่า
ถ้าเรา ถ้าอยู่คนเดียวเสร็จหนูไปตั้งนานแล้ว
โอเคนะไว้เจอกันใหม่
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคนนะพรุ่งนี้มาเล่นกันใหม่
สวัสดีครับ
อ้าวเพนเพนกวินพูดได้ไงตายแล้ว
ได้ยินไหม
อยากอยากอยากแล้วทำไมไม่เห็นมีใครเปิดมาเลยงอนแล้ว
หืม
งอนแล้ว
โอ้โอเอโอเอพี่จิโน
ง่อนงอนแล้ว โอเคครับก่อนที่เราจะจากทุกคนไปเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมใหม่กันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะ เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ย โคตรเท่เลย Diamond Lucky Royale ใหม่ Wi-Fi เวกาบอลโอ้ใช้บัตรฟรีก็ได้เนี่ย อ้าวจิโน่มีแล้วเหรอโอเคไปดูอื่นก่อนต่อดีกว่า ถ้าใครเยี่ยมไม่มีก็อย่าลืมมาสุ่มนะใช้บัตรฟรีได้ด้วย เฮ้ยแจกหมดนี่ไงอันนี้คือบัตรสร้างห้องหมวดสัตว์เลี้ยงไงเห็นไหมก็บอกเลยว่าคิวใส่เต็มเน้นๆทุกแมตช์แล้วก็จะได้ในส่วนของบัตรสร้างห้องสัตว์เลี้ยงแล้วก็ได้อันนี้ด้วยระเบิดเฮ้ยก็อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมสายฟรีนะคิวห้าสิบตัวได้บัตรรวมสามสามใบเอาไปเล่นสนุกสนุกหมวดสัตว์เลี้ยงนะหมวดคู่ตัวป่วนแล้วก็กิจกรรมนี้ก็อย่าลืมมาเล่นนะเนี่ยทำภารกิจแล้วก็แลกของแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วให้เหลือแต่แลกอย่างเดียวโอเคทุกคนนี่มีกิจกรรมมาใหม่อีกแล้วเต็มเลยเยอะมากเลย ว้าวโอเคมาแต่เราจะมาพูดถึงอันนี้กันดีกว่าครับผมนะนี่เลยเขาเรียกว่าอ่าอีโว อีโวมาใหม่ ไอ้ไหนนอไหนนอนี่ เขาเรียกว่าปืน ยู เอ็ม พี ฮาร์บอร์อนิมอล ยู เอ็ม พี อุ้ยโคตรน่ารักเลยทุกคนแต่ว่าต้องใช้ครีมเขียวเยอะอะแต่ว่าเราสามารถแลกได้เห็นไหม โดยครีมเขียวก็เจ พอเราได้มาหนึ่งอันแล้วเราก็สามารถไปแลกได้กระบอกนึงเลยแต่ว่าอันนี้บวกอะไรเนี่ยแม่นยำกับยิงเร็วนี่บวก damage กับระยะ เออเนี่ยบวก damage กับเจาะเกราะแล้วส่วนเนี้ยดีสุด บวกยิงสองก็ damage หนึ่งนั่นเองครับทุกคน นะ แล้วก็กิจกรรมมีเต็มไปหมดเลยเห็นป่ะวันนี้น้องจีโน่ก็ยังไม่ได้เล่นเลย อันนี้เล่นไปแล้วเหมาหมดตู้เลย โอเคนะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัว ลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะอย่าลืมนะกิจขั้นสูงจะหมดแล้วนะ นี่กิจขั้นสูง Heart of Torment เหลือเวลาอีกแค่ สิบห้าวันแล้วเองก็มาปลดนะบอกเลยว่า กิจขั้นสูงเนี่ยน่าจะคุ้มที่สุดแล้วในบรรดาที่เสียเพชรทั้งหมดนะทุกคนโอเคไหม กระเป๋าก็เท่ดูดิเห็นป่ะ ชุดก็เท่นะบ๊ายบายนะผมจุ๊บๆนะสวัสดีครับ